ออกกำลังกายก่อนพี่น้องป้องปายเพิ่นว่าเพิ่นอยากออกกำลังกายแล้วสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะก่อน ไป
จีกีกี
ไปบัดนี้ เพิ่นอยากเล่นออกกำลังกายพาเพิ่นย่างเลาะ
ไม่ใช่รองเท้าเกือบปะไป
โอ้ยจังแม่นเพิ่นเดิน
เกือบปะไป
ไป ไปบัดนี้ เพิ่นอยากเล่นออกกำลังกายยามแลงพี่น้องเพิ่นชวนแม่ ออกกำลังกายย่างเล่นเลาะ อ่าบ้านเช่าพี่น้องเอ้ยนะคะชมบรรยากาศไปนำกันเนาะเสียงนกฮ้องพี่น้องยามมื้อแลงนะคะ ทุกคนค่ะ อืม แม่แล่นไปพุ่นที่ละลูก
แม่ยางกับมือ
เออบ่ต้องดึงขึ้นคักหลายดอกลูกกางเกงนะเออเอาลงพอสวยงาม ไม่ต้องดึงขึ้นมากไป ไปแล่นทำไม
ยาก
โอ้เสียงนกฮ้องดังมาฮอดพี่เลย เนาะ ต้นไม้ต้นไหลก็แห้งเนาะฝนบ่ตกพี่น้อง ธรรมชาติก็ได้นะ ดอกไม้นี่สีเหลืองนี่งามแฮงค่ะทุกคนนะ นี่เพิ่นเพิ่นรดน้ำตลอดนะคะ ทุกคนเห็น หน้าบ้านเพิ่นรดน้ำมันต้นไม้ดอกไม้ตลอดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นช่อเป็นช่ออยู่ เพิ่นรดน้ำต้นไม้เพิ่นก็สวยงามนะคะ ทุกคนนะหน้าบ้านเพิ่น สวยงามนะคะ เหลืองอลามเลยปะ แห้งพี่น้องเอ้ยแห้งแห้ง ต้นไม้จะ เหี่ยวเฉาหมดแล้วฝนบ่ตกนะคะ สมุยของเฮาก็ได้เนาะพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะพาย่าง เลาะเล่นพี่น้องนะ อัปเดตบ้านเช่าจักหน่อยนะโอ้ยหมากไม้อันนี้ หมากอย่างเนาะนี่ต้นอย่างเนาะ เป็นหมากเต็มต้นเลยพี่น้องนะคะ ออกลูกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยแดง บ่ฮู้ว่าเป็นหมากหยังนะทุกคนนะ นะคะ นกมันสิมา เกาะอยู่นี่ตลอดเลย เสียงนกกระจิบนะคะ ทุกคนนะ เสียงนกกระจิบ นะ เสียงนกฮ้อง <coughs> อาแล่นทำไมลูกพี่น้องอยากเบิ่งนี่เวลาออกกำลังกายค่ะ ไปแล่นทำไมเจ้าของมาสิออกกำลังกายเลย เออ มานุ้ยน้อยขยันพี่น้อง คือจะออกกำลังกายเพิ่นเว้าพี่น้องป้องปาย ส่วนแม่ออกกำลังกายยามแลงเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยนะคะ บรรยากาศก็ให้อยู่ดอกพี่น้องยามแลงก็น่าออกกำลังกายนั่นแหละพูดถึงก็ได้นะ แต่ว่าต้นไม้ก็เหี่ยวเฉานะทุกคนนะฮ้อนแห้งหลาย เบิ่งต้นไม้เหี่ยว ลีลาวดีต้นนี้จนเฉาหมดแล้วพี่น้องนะ เป็นบางต้นบางต้นก็ยังสวยงามอยู่ เอามาให้แม่บ่ เอามาให้แม่เน็บหู นะคะ
อืม
โอ้ยดอกไม้อ่าลีลาวดีต้นทางหน้านี่ดอกใหญ่นะทุกคนนะ
แล้วไง
ดอกใหญ่แห้ง ถ้าว่าทางพุ้นนะทางบ้านสาวเดือนบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะ ทุกคนค่ะในต้นต้นนี้ดอกใหญ่ดีพี่น้องนะ เนี่ย ก็เป็นบางช่ออีกแล้วนะทุกคนค่ะ เป็นบางช่ออีกแล้ว ดอกใหญ่ดอกน้อยนะคะ โอ้ยช่อนี้นะคะ สวยงาม อืมสวยงามมากช่อนี้นะคะ ทุกคน มาแล้วอันนี้ก็ดอกไม้สีเหลืองนะคะ ทุกคน
ใส่ให้ดูหน่อยนะ
ดอกไม้สีเหลือง
ใส่
นุ้ยน้อยก็อยากใส่อ่ะ ใส่สองข้างนี่บ่ลูก
บอใส่อันเดียว
ใส่อันเดียวใส่หันมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ <laughs> พ่อแล้วบ่นี่พ่อแล้วบ่
ใช่เหรอ
พ่อแล้วบ่ออกกำลังกายนะ
บอ
บอบ่ลูกไปสะเลนซะอีกรอบนึงพอเด้อ
บอแล้ว
บอแล้วพี่น้องเพิ่นอยากแล่นอีก เดี๋ยวแม่ไปรอโน่นเด้อ แม่ไปรอฝั่งโน้นเด้อไปรอรับอีหล่าฝั่งโน้นเด้อ ไป ไปพี่น้องกลับซะก่อน กลับพาพี่น้องมาชมบันดอกลีลาวดี นุ้ยน้อยเพิ่นสิแล่นมาฝั่งคอนกรีตสาวเดือนสิลัดเพิ่นฝั่งนั้นนะทุกคน ก็เลยสิพามาเบิ่งดอกไม้พี่น้องนะคะ ต้นนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะลีลาวดีต้นนี้ยังแข็งแรงยังสวยงามอยู่พี่น้อง ต้นเดียวนี้ออกดอกหลายเต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ ต้นนี้นะคะ นะคะ สมบูรณ์กว่าทุกต้นพี่น้อง นะคะ สมบูรณ์กว่าทุกต้นนะคะ ต้นนี้ เมื่อยแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยหรือยัง เมื่อยแล้วก็พอแล้วลูกนะ แม่กับศิลาพี่ละน้องไปนำนั่นแหละ นะคะ เอาวันนี้ นุ้ยน้อยเพิ่นออกกำลังกายนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะอ่านพาชมบรรยากาศนะคะ ทุกคนค่ะนะอัปเดตบ้านเช่าสถานการณ์บ้านเช่านะคะ แห้งแล้งนะคะ ทุกคนนะ นี่สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะเอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ
แม่ บ่มีน้ำยานาง
บ่มีบ่ลูกบ่มีเดี๋ยวแม่ไปหาเบิ่งนะ